เป็นไตแล้วทำไมต้องดูแลเรื่องเลือดด้วย ถึงคุณไม่เป็นไต ถึงคุณเป็นคนปกติอย่างเรานี่แหละ เลือดจะมีความสลักสำคัญสูงที่สุด มันจะเป็นระบบไหลเวียนหรือหมุนเวียนภายในร่างกายเรา ให้ร่างกายเราเนี่ยทุกอนูของเส้นเลือดเล็กๆเนี่ยที่มันไปปลายนิ้วหรือว่าตรงเล็บเนี่ยมันมีเส้นเลือดทั้งนั้นนะ หรือว่าหนังศีรษะก็มีเส้นเลือด ปลายเท้าก็มีเส้นเลือด เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรก็ตาม เลือดลมมีความสลักสำคัญยิ่งต่อร่างกาย และที่สำคัญที่สุด ถ้าเลือดดี ระบบไหลเวียนก็จะดี ถ้าเลือดดี อนูต่างๆ หรืออวัยวะต่างๆ ก็จะดีขึ้น เพราะร่างกายเรามีเลือด มีเนื้อ มีเส้นประสาท มันถึงจะก่อออกมาเป็นหัวใจ ถ้ามันไม่มีเลือด มันก็ไม่มีระบบไหลเวียน ก็จะไม่ก่อให้เกิดกล้ามเนื้อ ไม่ก่อให้เกิดอะไร เพราะฉะนั้นเลือดคือที่หนึ่งในการดูแลสุขภาพ ไม่ว่าคุณจะเป็นโรคอะไรก็ตาม ถึงคุณจะเป็นโรคไต คุณต้องทวีคูณไปเลยค่ะ เอาเลือดปั๊มเข้าไปเลี้ยงหัวใจ ปั๊มเข้าไปเลี้ยงไตให้มากที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้ทุกอนูเล็กๆ คุณเห็นไหม ทุกอนูเล็กๆเนี่ย มันต้องการเลือดทั้งสิ้น แต่ถ้าเลือดคุณซีด เลือดคุณจาง หรือระบบไหลเวียนไม่ดี เลือดไม่สามารถไปเลี้ยงส่วนปลายได้ มันก็จะค่อยๆฝ่อแฟบเหี่ยว แล้วมันก็จะตายไปในที่สุด หรือเสื่อมไปในที่สุด เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่เลือดไม่ดี จัดการเรื่องเลือดด้วยสมุนไพรที่เรียกว่า ชายดี นารีเริงร่า เรนโบนี่ ซึ่งมีฝางถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ มากกว่านี้ไม่ได้ น้อยกว่านี้ไม่ดี มากกว่านี้ก็คือร่างกายมันจะร้อนเกิน เพราะว่าเลือดมันผลิตมาจากไขกระดูก นึกออกไหม ผลิตมาจากไขกระดูกและต่อมหมวกไตตรงนี้ มันจะเป็นการฟื้นฟูต่อมหมวกไตด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเลือดดีหรือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย เลือดก็จะไหลเวียนได้ดี ลมก็จะพัดพาอวัยวะต่างๆก็จะฟื้นฟู